เพื่อนๆทางบ้านครับถามผมว่าผมมีรูทีนในการอ่านหนังสือแบบไหนนะครับทำแบบนี้เลยครับเทคนิคนี้นะครับคือลดแรงเสียดทานครับผมจะเอาหนังสือเนี่ยมาวางไว้ตรงหัวเตียงเลยครับก่อนนอนเนี่ยผมจะใช้การอ่านหนังสือทุกๆวันก่อนนอนนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้สมมติเราจะเริ่มล้อมนอนแล้วนะเราก็หยิบหนังสือขึ้นมาครับแล้วก็อ่านสักแบบหน้า2หน้านั่นเองโอเคนะฮะหรือบางทีถ้ายังไม่ง่วงเนาะก็อ่านสัก1บท1หน้า2หน้าตอนที่เราง่วงนอนเยอะๆนะครับเนี่ยแหละนะครับเป็นเทคนิคที่ง่ายมากๆเลยคือเอาหนังสือมาไว้บนหัวเตียงครับให้มันหยิบง่ายๆอย่าไปวางไว้ในเก๊ะที่เราหยิบยากๆนะครับลดแรงเสียดทานในการอ่านหนังสือแล้วเพื่อนๆจะอ่านหนังสือได้อย่างเต็มที่แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยครับถ้าเพื่อนๆนะครับคิดว่าเทคนิคนี้เป็นประโยชน์นะครับเทคนิคต่างๆเนี่ยถูกรวบรวมในหนังสือนะครับชื่อว่า Visual Time Management นะครับเครื่องมือคืนเวลาเรียบร้อยแล้วครับ